สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับไปดูเลยดีกว่านะครับ3คู่ที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับจะมีคู่ไหนกันบ้างไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับคู่แรกครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้ครับก็เป็นเกมเซเรียอิตาลีนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างยูเวนตุสวันนี้จะยกพลนะครับบุกไปเยือนทีมอย่างเวโรนาสำหรับเกมนี้นะครับทีมอย่างยูเว่นี่ก็พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับก็สามารถเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งอย่างอินเตอร์มิลานไป2-0นะครับความมั่นใจมาแน่นอนครับช่วงหลังนะครับผลงานดีมากครับยูเว่ชนะมา4เกมติดแล้วนะครับในลีกแล้วก็วันนี้นะครับนักเตะตัวหลักจะนำทัพโดยอาคาดิอุสมิลิกนะครับอังเคิลดิมาเรียแล้วก็ทางโรกาเตลลี่นะครับวันนี้พวกเขาจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเวโรนาซึ่งถือว่าเวโรนานะครับผลงานในช่วงหลังนี้อย่างเน่าเลยครับ8เกมหลังสุดปรากฏว่าพวกเขาแพ้รวดทั้ง8นัดนะครับวันนี้ครับยูเว่ต้องการ3แต้มเพื่อลุ้นขึ้นไปอยู่ top 4นะครับแล้วฟอร์มกำลังโหดแบบนี้ก็เชื่อคงไม่ใช่ปัญหาสำหรับทีมอย่างยูเว่นะครับในการบุกไปเก็บ3แต้มคู่นี้เชียร์ยูเวนตุสไปได้เลยนะครับ คู่ที่2ในค่ำคืนวันนี้ครับเกมที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมลาลิก้าสเปนครับขอหยิบยกเกมระหว่างทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับทีมแชมป์เก่าวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างกาดิสครับสำหรับทีมอย่างมาดริดนะครับไม่ชนะเกมลีกมา2นัดติดต่อกันนะครับเกมล่าสุดนะครับมาดริดผลงานไม่ดีนะครับบุกไปแพ้ราโยบาเยกาโน่นะครับ2-3นะครับแน่นอนครับหลังจากที่ไม่ชนะมา2เกมติดทำให้ตอนนี้นะครับแต้มพวกเขานี่ตามหลังบาร์ซ่า5แต้มแล้วนะครับวันนี้ไม่มีทางเลือกครับต้องเก็บ3แต้มให้ได้สถานเดียวตัวหลักนะครับอย่างวินิซิอุสก็สามารถลงเล่นได้เช่นเดียวกับพวกโรดิโก้ลูก้าโมริตและก็เฟเดบาเบเด้ครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนทีมอย่างกาดิสซึ่งผลงานช่วงหลังนะครับ7เกมหลังสุดก็จะหนักไปทางเสมอเสมอถึง5นัดด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคู่นี้นะครับทีมอย่างมาดริดนี้ก็มาตรฐานสูงอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ต้องการ3แต้มด้วยเพื่อเป็นการเรียกความมั่นใจเพื่อเป็นการทำแต้มไล่จี้บาร์เซโลนาพวกเขาได้เล่นที่เบอร์นาบิวด้วยก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับมาดริดจะกลับมาได้และน่าจะยิงมากกว่า2ประตูขึ้นไปครับเกมนี้เชียร์ทีมอย่างมาดริดไปได้เลยครับ ปิดท้ายนะครับคู่ที่3ในคืนนี้นะครับเกมเอเรดิวิซี่ครับขอหยิบยกเกมระหว่างเฟเยนูร์ดครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างคัมบูครับสำหรับทีมอย่างเฟเยนูร์ดนะครับผลงานช่วงหลังนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับไม่แพ้ใครมา5เกมติดต่อกันนะครับส่วนทางทีมเยือนนะครับทีมอย่างคัมบูผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเลยครับ4เกมหลังสุดแพ้ไปถึง3นัดด้วยกันวันนี้นะครับก็ดูจากสถิติ Head to Head ที่คู่นี้เจอกันมาปรากฏว่า11เกมหลังสุดที่เจอกันปรากฏว่าทีมอย่างเฟเยนูร์ดชนะได้ทั้ง11เกมเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทีมอย่างเฟเยนูร์ดเองครับก็ต้องการ3แต้มด้วยนะครับในการลุ้นแชมป์อยู่นะครับดังนั้นเกมนี้เล่นในบ้านเชื่อพวกเขาไม่น่าจะพลาดนะครับเกมนี้เชียร์ทีมอย่างเฟเยนูร์ดไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับ3ทีมในคืนนี้นะครับที่น่าสนใจครับให้เลือกเชียร์ทีมอย่างยูเวนตุสครับทีมอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็ปิดท้ายที่ทีมอย่างเฟเยนูร์ดครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ